แทรกภาพคลิปอาร์ต Word สองพันเจ็ด ได้จัดเตรียมลายภาพเส้นที่เรียกว่าคลิปอาร์ต หรือภาพตัดปะที่มีลักษณะคล้ายกับการ์ตูนไว้ให้เลือกใช้จำนวนมาก โดยสามารถนำภาพประกอบเอกสาร ให้น่าดูยิ่งขึ้น มีวิธีการทำดังนี้ หนึ่ง ไปที่คลิกที่แท็บแทรก เลือกภาพตัดปะ ทางขวามือจะมีไอคอนภาพตัดปะขึ้น เราสามารถค้นหาภาพที่ต้องการได้ คลิกเลือกภาพที่ต้องการ อย่างที่สองคือการแทรกภาพจากไฟล์ภาพ มาที่แทรก เลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพที่ต้องการแทรกลงบน Word คลิกแทรก ภาพที่เลือกจะปรากฏบนเอกสารทันที